จากเนินนางพญา ลงมาทางหมู่บ้านชาวประมง อันนี้เราจะไปดูเจดีย์กลางน้ำก็จอดรถไว้แถวนี้ ตรงนั้นมีกางเต็นท์กันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไป ดูเจดีย์กลางน้ำกันก่อน ต้นพุทราโอ้ โน้มกิ่งคักคัก อุ้ยนี่ เป็นแผ่นดินเล็กๆเองนะ ยื่นลงมาในน้ำ ข้างหลังเป็นน้ำแล้วอะ หมู่บ้านชาวประมง ทำเป็นเกสต์เฮาส์นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย อยู่ติดน้ำขนาดนี้ ขออภัยก็ถ่ายหน่อย ไม่มีคนหรอกเนาะ ในนี้มี มีเกสต์เฮาส์มีรีสอร์ทอยู่ในนี้จริงด้วยเป็นเกสต์เฮาส์ ร้านอาหาร ร้านอาหารข้างใน ฝั่งตรงข้ามก็เป็นภูเขา ตรงนี้ก็ทะเลเลย สร้างบ้านริมทะเลจริงๆ มาดูวิถีนิดหนึ่ง ตรงนี้เรามาแอบดูจริงๆ ชีวิตริมเล มีห้องพักจริงๆด้วย นี่กำลังทำเพิ่มอีกเพียบเลย ดูไม้ดิแผ่นเบ้อเร่อเลย ว้าว โอ้ มันเป็นแผ่นดินที่ยื่นลงมาในน้ำอ่ะ แล้วก็ ชาวทะเลก็มาอยู่กัน เรือประมง วิธีเดิมๆ ดูนะ เป็นพื้น อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราตามพี่โกไปก่อน เอ่อ บนเนินนี้เขาใช้คำว่าเขตพื้นที่ควบคุมของทางราชการ ห้ามผู้ใดบุกรุก แต่ว่ามีถนนให้รอบเกาะก็แปลว่า ชาวทะเลนี่อาจจะอยู่กันมานานก็เลย ทางการไม่ได้ห้าม อืม ก็พอได้ กลับรถ มี มีร้านอาหาร ที่จริง โอ้ มีศาลปู่ย่าด้วย ศาลเจ้าแม่พิมยาดี ศาลเจ้าแม่เพ็ญประกาย ทางเข้ามา ตอนนี้ก็ เจดีย์กลางน้ำ ระวังนะคะ สะพานอาจจะชำรุดได้ ไปอย่างนี้เลย
ก่อนมันสวยมากเลยนะแถวนี้ เดินตรงกลางหรือเดินริม ไม่มันโดด
ขอหน่อยนะคะ ขอดอกไม้ไปให้แม่ ได้ไหว้พระหน่อย ดอกไม้ตรงนี้ และก็ดอกไม้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นหินเต็มไปหมดเลยนะ เป็นพื้นที่หินเลยนะเนี่ย โอ้โห มาแบบว่าบรรยากาศมากเลย อืม เป็น พื้นเป็นไม้แล้วก็มี รางเหล็ก แบบไหนไม่รู้อะ
จะกบมองแม่มันยามืด มองไปข้างหน้า มันจะงามืดกับพื้นทะเลนะ
สวยสวยสวย มองย้อนกลับไป เป็นที่นั่งชมวิว ไปถั่วแม่
แต่ก่อนมันสวยมากทำไมก็ปล่อยให้มันล้างมันเป็นใจ
ปล่อยให้
เออ
คนลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆทำไม
ใช่ตรงนั้นแต่ก่อนบ้าน
มาว่าแม่ไปไหว้เจดีย์
แต่ก่อนบ้านหลังนี้ก็ยังไม่มีนะต่ายแล้วสะพานก็ก็เป็นสะพานให้คนก็ไปยืนถ่ายรูปวิวสวย
อืม ค่อยไปถ่ายมาแล้ว
ทำแล้วไปตกแดงนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ ทำไมก็ปล่อย
เอา
ยาย ในน้ำทะเลมีปลาฉลามไหมอ่ะ
ดอกไม้ไหว้พระ นู่นค่ะเจดีย์
ปลาฉลามใจดีหรือเปล่า
เป็นเจดีย์กลางน้ำ สูงมากไปก็จะไม่ชัดเนาะ มีหมู่บ้านอยู่อีกทางโน้น ไม่ได้ไร้แผ่นดินนะตอนนั้นก็มีถนนทางเข้าเหมือนกัน แล้วก็มีเรือประมง ตรงนี้เป็นแผ่นดินใหญ่ อ้อมอ้อมไป แล้วก็มี เนินนางพญาที่ยื่นลงมาใน ในทะเลไง เป็นแผ่นดินที่เชื่อมลงมา เอ่อ หาด อะไรนะ ลืมชื่อละ มันก็มีทางเดินเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นที่กราบไหว้เจดีย์
เขามาแก่ใช่ไหม ไปมาเถอะ ก่อนมันสวยมากฉันจึงพาแกมาไอ้น้องภูมิ
บอกว่าวางตรงไหนก็วางได้
แกถ่ายรูปรับปริญญาไม่ถ่าย
เฮาบ่ได้ไหว้ฤาษี เฮาไหว้เจดีย์พุ้น ถ่ายรูปก่อนพี่กู
ถ่ายแก
มันย้อนแสงไหม มันย้อน
ถ่ายกัน
โอ้ย แล้วเจ้าก็เอาบังหน้าตัวเอง
เอาก็ฉันถ่ายแก
โอ้ย มันย้อนแสง
ได้ ย้อนแสงแต่ก็สวยอยู่นะ ดูดิ
อืม
นะ
มันมืด มันมืด น่าจะถ่ายมาทางเพจนะถ่ายมาสะพานนะแม่มาทางนี้แม่ แม่มาทางนี้ เออ มาถ่ายรูปโอ้เย็นนั่นนี่แหละ มาพี่โกถ่ายมา อยู่ตรงนั้นแหละพี่โกถ่ายมา ถ่ายโขดหินนี่แหละสวย โขดหินข้างหลังเนี่ยมันสวยสะพานเนี่ย
ถ่าย ถ่ายเรือลำนั้นไปถ่าย ไป
อยู่ตรงเนี้ยมันสวยมากเลยเนี่ย
เมื่อก่อนนะมันทำสวยมากแล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะเยอะชาวบ้านแถวนี้ก็ได้มีอาชีพ
อืม
ไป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 ได้
แม่หันมาหน่อย อืม ไป
ขี่รถไปจอดไว้ที่บ้าน
เออเป็นไรหรอกไม่ไกลหรอก เสียยี่สิบบาทก็เสียไป ค่าจอดรถ โขดหิน สะพาน ประวัติสะพานไม้ไหว้เจดีย์กลางน้ำ เป็นสะพานแห่งศรัทธา สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เอง โดยนายสุพจน์ต่ออาจหานายอำเภอนายอาม มีนายอเนกศรีทองคำประธานสภา เทศบาลตำบลสนามชัย นายณรงค์เดชแพทย์ประทุมกำนันตำบลสนามชัย และก็ชาวบ้านหัวแหลมให้ความร่วมมือในการจัดสร้าง โดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด การก่อสร้างก็ใช้วัสดุเก่าในที่เหลือใช้จากทางหลวงชนบทจังหวัดจันทบุรี พวกไม้กฐินจากตำบลวังตะโนด และก็ตำบลวังใหม่ โดยใช้เวลาช่วงน้ำลด เก้า วัน เก้า คืน และมีการทำพิธีบวงสรวงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบ ในขณะบวงสรวงปรากฏมีงูใหญ่ มีหงอนสีทองเงินว่ายไปมาระหว่างเจดีย์กับศาลเจ้าแม่ ซึ่งชาวบ้านต่างเห็นหลายคนและเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีและความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ ถ้าระหว่างศาลเจ้าแม่ตรงโขดหินนั้นกับเจดีย์ก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดกลางสะพานตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละอ่ะอืม งูใหญ่มีงวงสีแดงทองเหรอ ความอัศจรรย์ในแผ่นดินไทยเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อประการใด <laughs> เป็นเรื่องที่ มีเกิดขึ้นทุกพื้นที่อ่ะ มันเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ ประเทศไทยเนี่ย แผ่นดินธรรม ธรรมของพระพุทธเจ้า สุดยอดมาก ภาพสวยๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างมากมาย ก็ห้ามลุกล้ำเข้าไปในป่า หรือเปล่า แต่พื้นที่ริมน้ำไม่ได้ห้ามเหรอ เฮ้อ ไม่เข้าใจ แต่น้ำใสมากเลยนะ อ้าว ไม่ยืนรอ ไปไปไป ไปเลย จะแมนมันอ่าน อ้าว เจดีย์บ้านหัวแหลม ที่นี่เป็น ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จันทบุรี เมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อน ได้มีนายทอก ไม่ทราบนามสกุล เป็นผู้สร้างเจดีย์บนก้อนหินบริเวณ หัวบ้านหัวแหลม ซึ่งเป็นบริเวณปากอ่าวคุ้งกระเบน สาเหตุที่สร้างยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เชื่อว่าสร้างไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของชาวประมง เนื่องจากการทำประมงสมัยก่อนจะต้องเสี่ยงอันตราย เพราะต้องเจอกับพายุและคลื่นที่รุนแรง ทำให้ชาวประมงส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ต้องทำการบนบานศาลกล่าวเพื่อให้ออกเรือมีความปลอดภัย อ่ะ ไป เป็นสภาพโขดหินน้อยใหญ่ที่ยื่นแหลมเข้าไปในทะเลบริเวณปากอ่าวคุ้งกระเบน เมื่อน้ำทะเลขึ้นจะเห็นโขดหินสูงกว่าน้ำทะเลไม่มากนัก และเจดีย์จะสร้างอยู่บนโขดหินห่างจากฝั่งประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น ที่นี่บ้านหัวแหลมหมู่เจ็ด ตำบลสนามชัย อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี มีร้านอาหาร บริเวณนี้ก็มีที่พอได้กลับรถ แล้วก็มี เกสต์เฮาส์ รีสอร์ทมากมาย ศาลเจ้าแม่สองนาง <laughs> มีรถ จุดรับส่งนักท่องเที่ยวก็จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์แล้วก็ซาเล้ง วิวอาจจะไม่ได้สวยนะ เพราะว่า ยังไม่มีการ ปรับปรุงมากมาย ยัง ยัง ยังบริสุทธิ์อยู่ น่าเที่ยวมาก มีพื้นที่จอดรถนักนะ ที่จอดรถเจ้าของบ้านนี่ก็เต็มหมดละ รีสอร์ทกำลังขึ้นก็จะให้จอดรถอีกที่หนึ่งที่เราไปจอดไว้นั่นแหละ ห้องพักสวยๆกำลังสร้างจ้า อ่ะ เราเห็นจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง แปะก่อน มันก็ เป็น บ้านเขาเป็นทางไม้ โอ้ ไม้กระดาน น้ำใสใส อ๋อ ก็ใกล้ๆกับที่เราถ่ายเมื่อกี้ มีเรือกำลังมา โอ้ ลึกนะตรงนี้ อ่ะ เรือจะเข้าจอดแล้วมั้ง จริงด้วย อืม หยุดทำไม ก็ได้เห็นวิถีชีวิตชาวประมง เล็กๆน้อยๆ เขาเข้าฝั่งกันแล้วอ่ะ ฝั่งฝั่งแต่เช้าเลย โอเค เรากลับละ ที่จริงมาจันทร์บ่อยนะ แต่ว่า ไม่เคยได้มาตรงนี้เลย เจดีย์กลางน้ำ หมู่บ้านหัวแหลม บ้านหัวแหลม หมู่บ้านชาวประมง อ่า ถึงที่จอดรถของเราแล้ว ซึ่งตรงนี้มันเป็นพื้นที่เอกชนก็จะมีคนมากางเต็นท์เยอะแยะเลยนะ
ได้ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มั่นใจได้เลยครับ
หนามนะนะชาต้นนี้มันมีหนามนะ
มั่นใจได้เลย ท่านที่ได้ยินได้ฟังเสียงนี้ ต้องการจะซื้อน้ำปลาแท้ตราปลาไส้ตันไว้ปรุงอาหารรับทานให้ถูกใจแล้วล่ะก็
ต้นนี้มีหนามนะมองเห็นไหม อันตรายเข้าไปทำไม
เตรียมขวดขาวขวดเปล่าเอาไว้ได้เลย หรือว่าท่านที่ต้องการหัวน้ำปลา หัวน้ำปลาแท้แท้
เป็น ลานกางเต็นท์ที่น่าสนใจ ขอไปดูลานกางเต็นท์แป๊บนึง เป็น มันก็จะเห็นวิว เนินนางพญาที่ชัดมากเลย โอเคเลยนะ ปลูกต้นมะพร้าวไว้เป็นจุดๆ มันก็ ดูเป็นอารมณ์ทะเลดี ยอดไปเลย เราได้ที่นั่ง ที่นั่งแล้วหนึ่งจุด ชมวิวสวยๆ แล้วก็วิวเนินนา เนินนางพญา เป็นไง เจ๋งมากอะพี่โก แต่ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ไม่แพงหรอกมั้ง สองร้อยสองร้อย
ยังไงค่อยก็ชอบป่าไม้
ใช่ ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเสียตังค์ไม่เสียตังค์หรอกถ้าบรรยากาศมันดี
วิวสวยค่ะ ตอน โดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นที่เราจะเห็นเรือ
ก็เถอะแม่
ออก
มีโอกาสได้ไปหาเขาหาหนัง จะไปทางนู้นอีกเปล่า
ไปไหน
ทางที่เราไปกางเต็นท์นี่
ขับรถวนก็ได้
เออขับรถดูนั่นแหละ
อือหือ เรียบร้อย ก็ ไม่ต้องมีอะไรเลย ไปที่ที่ยินว่างๆนี่แหละ ง่ายจะตาย นะ เอาหินลง เขาก็เอาหินลงปรับพื้นที่อยู่นะ
ใช่ก็เขามีที่มา
อืม มะพร้าวน้ำหอมเต็มไปหมด
ถ่ายถ่ายกับต้นมะพร้าวป่ะ ถ้าถ่ายแก ถ่ายท่าจับมะพร้าว
เออ มุมนี้แหละได้สองต้นเลย
โอ้
เห็นต้นนู้นไหม
ได้
แล้วแล้ว ทำเป็นไม่สนใจแล้วแล้ว มีเปลด้วย โอ้ยพี่โกดูเขาเอามาทำ โอ้ยอยากได้เด้ <laughs> อยากได้ปะการัง
แล้วก็ไปทางโน้นก็
เอาขึ้นโยกนิดนึง มันมันสูงมันอันตรายอยู่นะ มันจะแรง
มันสูงแล้วมันจะกิ้งเนี่ยไม้มันเป็นไม้กลมๆอ่ะ
มันจะแกว่งแรงมันไม่แข็ง มันนั่ง มันนั่งยาก
มันเป็นไม้กลมมันจะตก
ไม่ตก
เออ เห็นไป นั่งได้แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ายายจะพาไปเที่ยวทางนู้นต่อ
ค่ะ
ไปลองลงมา
พอ โอเค ปิดคลิป จบด้วยทริปนี้เลย